ครับก็สวัสดียามเช้าเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งเบ็ด ใส่เบ็ดเหยื่อเขียดไว้ครับ มาเบิ่งมาชมผลงานกันเนาะครับว่ามันสิคือบ่เนาะครับ ตามชมตามเบิ่งครับ ส่งส่งคืออยู่ครับส่งคืออยู่ครับ หมุนกันครับ โอ้ ปาดใหญ่อยู่ครับตัวนี้ใหญ่อยู่ ปาดคือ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  เห็นบ่เห็นบ่ครับเห็นบ่ โอ้ใหญ่ครับตัวนี้ ปาด ว่าแต่สิบ่ถือครับ เปิด ครับโอ้ ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ ปาดนี่ครับ โอ้ ตัวแรกแหกมันครับ อืดครับใหญ่ไหมครับ ตัวแรกแหกมันครับลืมแนวใส่ครับ ใส่ถุงก่อนนะครับเนาะ ใส่แหกมันครับ ครับตามลมตามชมตอนนะครับเนาะ มาติดถือสีมานมาครับ ครับตามชมครับเบื้องหลังนี่ครับโอ้ยถือยังนอกหัวหน้าเอ้ย เอียงแล้วนี่ อ่าคือยาวครับแต่ครับพี่น้อง โอ้ยเนาะ เห็นบ่ครับนั่น โอ้ผ่านก่อนครับนี่ ถืองูครับ ครับตามเมืองหลังต่อไปนะครับเนาะ เห็นไหมครับนี่ โอ้ไงครับไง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  เกือบแล้ว ว่าแต่สิบ่ถือให้ครับ จัดหนักจัดเต็มเลยครับเอาขึ้นก่อนนะครับเนาะ ใหญ่ของจริงครับ อืด นี่ครับนี่ อ๋อ ไงครับตัวนี้บดินนะครับ โอ้ เกือบตายแล้วครับ ครับเอาเบิ่งผลงานครับอืด ครับสวยๆครับ ว่าแต่บ่ถือครับเมื่อคืนบ่ถือจักตัว สวยๆครับแต้มสองครับ ครับ แต้มสองสวยๆครับ ปาดว่าแต่บ่คือครับ ครับเก็บกันครับ จักสิอยู่บ่อยู่ดอกครับจักสิเป็นป่าหรือสิเป็นอีหยังเนาะครับเนาะ อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ครับ ปาด มันจะใส่สวยๆเลยครับ โอ้ แต้มเท้าครับใส่สวยๆครับ ปาด เมื่อคืนบ่ถือครับ มาถือยามเช้าครับ ครับเอาขึ้นก่อนนะครับเนาะ คิดว่าสิบ่ถือก็เลยมาสวยแน่ครับ อันนี้ก็มาเก็บแต้มสามแล้วครับเนาะ ครับมาเบิ่งผลงานครับ ครับนี่ครับ สวยๆครับแต้มสามครับ คิดว่าแต่สิบ่มีป้าครับ แต่ก็โอเคอยู่ครับนี่ แต้มสามแล้วครับแต้มสวยๆครับ กัดแขวไซเลยครับกรุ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 บเลยครับ ตามชมตามหลุนน้ำกันครับว่าสิไปถือบันไดเนาะครับเนาะ ก็เหลืออีกหลายหลังอยู่ครับ ครับตามชมกันครับ ครับก็มาเบิ่งอีกหลังนึงเนาะครับเนาะ ใกล้ๆกันเลยครับ แต่สิอยู่บ่อยู่เนาะครับนี่เริ่มนาบเริ่มนาบอยู่นี่ครับ มันสิเป็นปลามันสิเป็นอีหยังครับ คือพันคักแน่แท้ อู้ อู้อู้ ป้าครับป้าป้า ป้าด ครับตัวนี้ต้องลงมือเนาะครับเนาะ สามหลังติดเลยครับ ครับลงมือก่อนครับ ครับก็สิลงเบิ่งก่อนครับเพราะว่ามันพันต้นเขา ถือสามหลังติดกันเลยครับ ครับมาเบิ่งต้นนี้ครับ ได้ได้รุ่นแน่ครับ บ่ลงบ่ได้มันพันครับ อู้ครับ ว่าแต่บ่มีป้าครับ โอ้ ได้ผลเสยครับเหยื่อเขียดครับ ครับเก็บก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยไป ลุ้นไปชมกันต่อครับ ครับกับวันนี้ถือสามหลังติดเลยนะครับเนาะ ครับวันนี้ต้นนึงเนาะครับ เดี๋ยวหลังต้นม่วงพุ่นอีกต้นนึงครับ แล้วก็มาฟังนี่อีกต้นนึงครับ ครับก็มาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าเนาะครับเนาะ โอ้สวยครับ ตะเวนกำลังสิขึ้นครับวันนี้ก็ตื่นสวยแน่แล้วครับ ก็มีหลากหลายเนาะครับเนาะ บรรยากาศยามเช้าครับ ก็งามครับงาม ครับไปตามชมตามลุ้นกันต่อครับ ทางนี้ก็เหยื่อเหมือดนะครับเนาะ ถือลงหน่อยครับ ดึงเลยครับมึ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 บ ครับดึงเลยครับปื๊ดปื๊ด ครับครับเราจะมาสรุปผลงานเนาะครับเนาะ เบ็ดสามสิบหลังใส่มือคืนครับ วางหมู่บ้านตอนแรกฝนตกยางแห้งเลยครับ ก็คิดว่ามันสิบ่มีปลาเนาะครับเนาะ บ่คิดว่ามันสิกินน้ำเลยครับมื้อนี้ก็เลยมาสวยแน่ครับ ตามมาเบิ่งผลงานครับ สี่ตัวครับ ลูกตัวใส่งามๆเลยครับ นี่ครับ สวยๆครับ มีแต่รุ่นนี้เลยครับสี่ตัวครับ ครับก็ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ คันผู้ใดชอบในการใส่เบ็ดในการเข้าป่าก็ ฝากกดติดตามนำเด้อครับเด้อ ถ้าเบิ่งคลิปหน้าครับว่าเฮาสิไปหาอยู่หากินหม่องใดเนาะครับเนาะ ครับฝากติดตามนำครับ ครับสวัสดีครับ